สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม เอฟ ซี นะครับท่องไทยอีสานมาเฮาสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องนะครับ ครับบ่าวอาทิตย์พาพี่น้องครับผมมายกย้อนสะดุ้งครับผมโดดแล้วครับผมพี่และพี่น้องทั้งอ่า ประตูระบายน้ำครับกุดแค้นครับพี่น้องนะครับถือบาทละจังสี่เลยพี่น้อง อ่าถือบาทละจังสี่ครับ ประมาณเกือบครึ่งโลเลยครับเนี่ยนะครับ อ่ายกย้อนจากสูงครับทั้งพี่ละ ประตูระบายน้ำกุดแค้นครับผม อ่าช่วงฝนตกมาใหม่ๆก็สิมี อ่าน้ำนะครับน้ำมาครับผมกับเพิ่งกับปล่อยน้ำมาปลากันแล่นสวนขึ้นนะครับผม อ่ามาลุ้นกันนะครับกับหน้ายังครับครับนี่
นิ่มจ้า
ฮะน้านิ่ม
จ้า
โอ้น้านิ่มครับน้านิ่มบ้านเดียวกันเลยเนาะ
จ้าบ้านเดียวกัน
บ้านโน้นสะเหลาครับพี่น้องครับเอ่อทางอำเภอภูเขียวครับจังหวัดชัยภูมิครับผมเพิ่นกับมาหอดช่วงเช้าๆพร้อมกันกับบ่าวอาทิตย์นี่แหละ ว่าปลาถึกกับแดนต่ำคือกันกับทีมงานนี่แหละพี่น้องครับผม อ่ะมาลุ้นกันครับกับ หน้านิ่มครับผมนะครับ การยกยอยกสะดุ้งครับผมเป็นยังไงครับลุ้นกันครับ อุ้ยโดดโดดนี่ เอา เอาพอถืออยู่ด้วยครับ
มีกำลังใจได้ยายนิ่มมีคนเชียร์
ถืออยู่ครับถืออยู่ถืออยู่ เอานี่ครับ
เนี่ยเจ้าก็เด้อยาย
มาลุ้นกันไปยาวๆเลยครับผมนะครับ
แต่อย่าเห็นเต็งกันนะ
ถือบาทละงามนี่นะครับนี่นะครับนี่ครับ ถือบาทละโอ้ยแปดสิบอยู่ครับ นี่ครับผม หาอยู่หากินกันดูกับบ่อึดกินอึดอยากหรอกครับพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่า ก็ พอได้ไปกินไปอยากเค็ดปลาแดกแน่เนาะครับเนาะ
จ้า
อ่าปลาแดกแบ่งปันพี่น้องกันไปนะครับ เหลือกินเหลืออยากก็แบ่งปันกันไปครับผม บางคนก็เฮ็ดเป็นอาชีพที่พี่น้องมาตึกพอได้ไปขายนะครับผมขาย โลละสิบละสามไปสามโลร้อยไปนะครับผม เอานะครับ เฮิบเฮิบจังหวะนี้เป็นไงครับผมมา เนี่ยพอได้ตักครับถือดีครับนี่สะดุ้งนี่ครับผมดงเด้งดงเด้ง นะครับ กับหน้านิ่มครับพี่น้องนี่ครับ เอาตักเอาครับผม
ปูหรือจ้า ปูหรือยา
เสียงกันแหละ
นี่ครับผมถือทุกบาทเลยครับนี่พี่น้องเบิ่งกันไปยาวๆเลยครับเด้อพี่น้องนะครับ อ่า เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งกันยาวๆเลยครับผม
หาเล่าก็หยา
นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ว่าเดี๋ยวก่อน
การยกย่อยกสะดุ้งครับผม กับน้านิ่มครับผม
นี่ อันย่อประมาณนี้ก็ได้
มาเบิ่งจังหวะต่อไปครับ
ร้อน ลอยๆล่ะ
ถือว่าโดดแล้วครับ นานรุ่นครับนานรุ่น ครับ
ได้อยู่
ถืออยู่บัตรซี่บัตรหาอยู่ครับผม จังหวะนี้ อืมที่ไป
มันมาฮอดพี่
ที่ไปยืนไทยบ่อนใดเนาะพี่น้องจะไปมุมนั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป นะถึงจังหวะนี้ก็ก็ปันไดครับผม
น้ำมัน ตรวจเนาะ บ่แม่น
มารุ่นอีกจังหวะหนึ่งพี่น้องเบิ่งกันไปพี่น้องยาวๆครับผม จังหวะนี้เป็นไดโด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 ดโอ้ย จังหวะนี้กะถือว่า งามอยู่ครับผมครึ่งกิโลได้ครับ นี่ครับผม นี่
อ้าวของอันนี้ ของตะปูเพิ่น ตะปูเพิ่น
ถือดีอยู่ครับถือว่าถือดีอยู่ครับนี่
คือของเจ้าหรือยาย
มันเป็นเป็นเป็นลุงมันนะวะนี่เนาะ
จ้ะ
ผมว่ามันเป็นลุงได้วะนี่
มันสิต่อน้ำจัด
โอ้มันมันติดมันใกล้ต่อป่ะ
มันสิเสียต่อเด้อ
อืม
ข้างนอกสามเส้นอย่างสันน่ะยาย ป่าน้อยนี่บ่คะ ป่า
น่ามาทุกปีป่ะ
จ้ะ
มาทุกปีเนาะเอาครับผม ปีที่แล้วก็บ่ปานใดเนาะป่าเนาะมีปีนี้ก็สิใครเนี่ยพอได้ตักพอได้เก็บอยู่มาลุ้นกันไปจังหวะนี้เป็นไดฮึบ ฮึบ มาจังหวะนี้ก็ถือดีอยู่ครับผม ฮึบ นี่ครับผม เบิ่งกันไปยาวๆได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ได้ตัดให้พี่น้องนะครับตัดบ่ได้ตัดต่อครับเบิ่งกันไปแบบยาวๆครับนี่การยกย่อยกสะดุ้งแบบ อ่า ยาวๆไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับกับน้านิ่มครับ แดดแอมแซมมันติตะเกาป่ามันแล่นดีอยู่ดิครับผม มันจะถือดีดิพี่น้องโดดเห็นว่านั่นโดดแล้วครับโดดแล้วครับนะ มายกดูได้ดูพี่น้อง ถือเจ้าที่ทุบาทก็เอาละเว้ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมผมก็ผมก็มันน้ำพลอยู่พี่น้องนี่ถือว่าถือว่าใส่ได้นะครับนี่ถือประมาณนี้นะครับ เอา ครับ
มันเอาลงบ่ได้เบิดขั้นนั่นก็รอดรถเนาะรอดอันตา
ตา
ตาตาสาม
ตา ตาสามชิ้น
อืมตาสาม
ไปเลยพี่น้องจังหวะนี้จะเป็นอะไรครับ
เมื่อวานเอาลงน้ำบ่ได้เนาะ
อุ้ยจะว่ากอเด้อ กอตอบอ่ะ โอ้ย
พวกของ
ของของ
ของ
อุ้ยของก็ยังถืออยู่ เอา ต่ออยู่ข้างล่างฮะ ของเทียไม่ไผ่เนาะมันพาดมาเนาะมันก็ก่อ
มันเป็นต่อไม่ไม่ใส่
อันนี้แม่ก็เริ่มถือตัวนั้น เอา นี่สะดุ้งนี่ก็ถือคือกันพี่น้องนี่เริ่มถือแล้วครับ นี่กับแม่มาบ้านนนสะเลากันว่าครับเนี่ย
อืมกันละ
ครับผมนี่นะครับผม ครับ
ของตักมันอยู่ใส่เนี่ยยาย
ฮะถือไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม
เอาไปใส่
ลุ้นกันไปยาวๆครับผม ฮึบ
นี่คือบ่มี
เราตักไปเถอะแล้ว
ตักไปใส่
โอ้ยของนี่ใช่เหรอ
บอนตัว ตรงยับไปข้างหน้าจังหน่อย
จังว่าของที่ดีด้วย
ของอีเดี๋ยวมันโอ้ยของเด้อเอาเอาขึ้นอยู่ มา ก่อน เอ้ยขนาดของนี่นี่
ปลามันถือดี
อืม ของยังละเฮ้ยไม่บ่พัดมาบ่
ของ นั่นต้นของ
ถ้าบ่ถือกัน เลาะ หน้าเลาะหลังนี่
น้ำมันพัดไป ต้องอวยไปขัง
ให้แม่นั่นมามันเสียกยังให้ยังก่ออยู่คน ก่ออยู่ปลายไหมไม่บ่
เสียบล้มเบิ่ง
ปลาตายบนเราเฮ็ดปลาล่าพอดีมื้อเลย
อืมกระสายให้ตรงนั้น ตรงน้ำป่า
เนาะครับ
ใส่ไว้เลย
โอ้ย เด้ของตักกัน
มาแล้วครับจังหวะต่อไปจะเป็นไงจังหวะนี้ ฮึบฮึบ
คือเก่า
ถือคือเก่าครับถือคือเก่า บาทละเป็นสิบไปเลยครับพี่น้องนี่ ครับ เอาดงเด้งดงเด้งครับผมถือดีอยู่ครับ กระดุงนี่นะครับ
เสียบอันนั้น
เทียกยังมาก่อน
มันเล็กบ่
เล็กบ่
จ้ะ
โอ้สมพอมันหนัก
บ่ของดอกย้าย ยกได้อยู่
เออนกไปกับนก
ยกอยู่นำกันแหละเนาะ
โอ้ยนกรถ
สบายทั้งนั้นบ่ถูก
นกน้ำกันเลยเนาะ ถือก็ได้น้ำกันบ่
ไปกิน เขาแล้วไปอยู่ไปกินนะกัน เนี่ยหาเงินไปบอก
หน้าคือบ่ยับมานี่อีกจักหน่อย ต่อแม่นี่
ต่อต่อ
เต้นหรอก
โอ้มันเป็นต่อบ่
จ้าต่อ
เป็นโตท่านเพิ่นว่า
อ๋อ โอ้โอ้ มาจังหวะนี้ครับผม โดดบอดโดด โดด อุ้ยมันเป็นอุ้ยจังหวะนี้ก็ถึกดีครับผม เอา เอาชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับผมกด subscribe กดติดตามนะครับผม รับการหาย่อกินนะครับช่วงปลาน้ำแดงครับผม อ่ากับหน้านิ่มครับผม ครับก็ถือดีอยู่ครับผมบาทละสิบอยู่ครับบาทละหาละหกละเจ็ดนะครับผมก็ถือว่า โอเคอยู่ครับผมนะครับ อ่า ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับผมกับนานิ่มอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับผมพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม